สวัสดีครับเพื่อนๆไทยพนาริสติทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมโอ PIGER WORKS นะครับจะมารีวิวกางเกงยีนส์ PIGER WORKS X ไทยพนาริสตินะครับ โดยที่ผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์แรกที่เราทำด้วยกันเลยนะครับ ย้อนไปตั้งแต่ปี 2011 นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่ทาง PIGER WORKS ได้ทำร่วมกันกับไทยพนาริสตินะครับ ออกเป็น Unity Project 1 ขึ้นมาเกี่ยวกับเดนิมนะครับ โดยที่โปรเจกต์นี้ก็จะเป็นรูปโลโก้หมูเสือนะครับ แล้วก็ใส่นาฬิกา Panerai แล้วก็ยกกำปั้นชูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงที่เราทำในปี 2011 นะครับ ต่อมานะครับในปี 2014 เราก็ได้ออกโปรเจกต์ 2 ขึ้นมานะครับ โดยที่โปรเจกต์ 2 เนี่ยเจ้าหมูเสือก็จะชู 2 นิ้วนะครับ มาใน character ที่ใกล้เคียงเดิมนะครับ แต่ว่าจะชู 2 นิ้วแบบนี้ แล้วมาในปี 2024 นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกของวันนี้นะครับ ที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ อันนี้คือกางเกงยีนส์ PIGER WORKS X Thai Paneristi Project 3 นะครับ ซึ่งในโปรเจกต์นี้นะครับ เราทำให้กางเกงยีนตัวนี้เป็นกางเกงยีนไทยพนาริสติเดนิมเลยนะครับ โดยที่รายละเอียดและเรื่องราวจะเป็นยังไง เพื่อนๆ ตามมาชมกันเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูกัน เปิดกล่องนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับก็คือใบ cer นะครับ เขียนว่า Thai Paneristi Certificate นะครับ TP Denim Unity Project 2024 ซึ่งเป็นปีนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ Thai Paneristi ก็จะครบรอบปีที่ 19 ของทางกลุ่มของเราด้วยนะครับ กางเกงยีนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ 81 นะครับ เราผลิตทั้งหมด 99 ตัว นี้ก็จะมีปั๊มโลโก้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบ cer ที่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี Limited แต่ละตัว Run Number เลยนะครับ อันนี้คือชิ้นแรกหลังจากเปิดกล่องมาเราจะเห็นสิ่งนี้ ตัวใบ cer นี้นะครับเราจะทำเหมือนกับใบ cer ของนาฬิกา Panerai ในรุ่น Limited Edition เลยนะครับ เราได้ inspiration มาจากนาฬิกา Panerai หล่อมากๆนะครับโอเค แล้วอันนี้นะครับจะเป็น Certificate นะครับที่จะบอกรายละเอียดเรื่องราวต่างๆ ของกางเกงยีนรุ่นนี้เป็นสเปค พร้อมกับบอกว่าทรง อันนี้คือทรงไหน number 5 W31 AA นะครับก็คือปีที่ผลิตปี 2024 นี้นะครับ ตัวที่ 81/99 นะครับแต่ละตัวก็จะมีใบ Certificate แบบนี้ออกมา ในนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสเปคนะครับ บอกว่าเป็น Fabric กี่ออนซ์นะครับ เส้นด้ายเป็นยังไง เนื้อผ้าเป็นยังไง และอันต่อไป ก่อนที่จะมาถึงตัวกางเกงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อนนะครับ อันนี้คือไอเทมพิเศษนะครับ ครับที่เราทำไว้ให้มอบให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับก็จะเป็น กระเป๋าใส่นามบัตรนะครับหรือว่ากระเป๋าใส่บัตรเครดิตนะครับจะเป็น wallet เล็กๆสำหรับใส่บัตรเครดิตนะครับแล้วก็จะสามารถใส่ธนบัตรนะครับในด้านนี้ได้ด้วย โดยดีไซน์ด้านหน้าก็จะออกแบบเป็นคำว่า Thai Paneristi นะครับดีไซน์เดียวกันกับป้ายหนังเลย ก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันกับป้ายหนังตัวนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับโลโก้ Thai Paneristi นะครับตัวนี้ ซึ่งโลโก้ตัวนี้นะครับเราทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับก็ตัววัสดุนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายฟลอยด์นะครับจะมีความเงา สามารถเพื่อนๆไปติดที่กระจกนะครับเป็นกระจกรถยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นที่คอมพิวเตอร์ก็ได้เลย สติกเกอร์ก็หล่อมากๆเลย ก่อนจะถึงตัวกางเกงนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูกล่องหน่อยนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นกล่องที่มีตัวโลโก้ PIGER WORKS นะครับเป็นโลโก้ PW แบบนี้นะครับโลโก้ PW ที่เป็น arc ที่ทำจากทองเหลืองนะครับแล้วเราก็จะเลเซอร์เป็นลาย PW ไปแบบนี้เลยนะครับจะเป็น 3D ออกมาเลยแบบนี้เลย ที่ด้านข้างจะเป็น TP โลโก้เป็นรุ่นโมเดลนี้นะครับก็คือ TP Fabric รหัส 16MZ นะครับ 16MZ จะย่อมาจาก 16 ออนซ์ด้ายยืนเป็น Memphis Cotton ด้ายพุ่งเป็น Zimbabwe Cotton นะครับตัวนี้ number 5 W31 AA 81/99 และอันนี้เป็นโค้ดรหัสเดือนปีที่ผลิต โอเค นะครับมาถึงตัวกางเกงกันแล้วครับ สำหรับตัวกางเกงนะครับคอนเซปต์ในการออกแบบนะครับก็ข้อที่1เลยนะครับเนื้อผ้าเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆในกลุ่มไทยพานิสติใส่สบายนะครับโดยที่เราทำออนที่ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะครับอยู่กำลังดีอยู่ที่น้ำหนัก 16 ออนซ์โดยที่ความพิเศษก็คือด้ายยืนเราจะใช้ด้ายยืนจากอเมริกานะครับ Memphis Cotton นะครับส่วนด้ายพุ่งจะเป็น Zimbabwe Cotton แล้วก็ตัวเนื้อผ้านะครับเส้นด้ายการปั่นเส้นด้ายเนี่ยจะมีความ slub และ nep ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเนื้อผ้า เห็นไหมครับ จะเห็นเป็นเม็ดๆวิธีการดูผ้าเน็บนะครับก็เราจะกลับด้านข้างในนะครับเพื่อจะดู คือด้านในเนี่ยเนื่องจากมันมีสีขาวเราจะเห็นได้ชัดขึ้นความเป็นเน็บที่เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับจะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเน็บ ผ้าตัวนี้จะเป็นทั้ง slubby แล้วก็ nep อยู่ในตัวเดียวกันเลย slubby ก็คือความไม่สม่ำเสมอของเส้นด้ายนะครับเล็กใหญ่เล็กใหญ่แบบนี้นะครับส่วน nep ก็คือจะเป็นปมๆแบบนี้ครับ อย่างที่บอกนะครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับออกแบบให้มันเป็นกางเกงยีนไทย Paneristi หรือกางเกงยีนสำหรับคนที่รักและก็ชื่นชอบนาฬิกา Panerai โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ในการออกแบบหลาย ๆ อย่างนะครับก็นำเอากิมมิคจากนาฬิกา Panerai มาใช้ในกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ สำหรับป้ายหนังนะครับเราใช้หนังฟอกฝาดนะครับจากอิตาลีนะครับนำมาสกรีนนะครับแล้วก็ปั๊มร้อนอีกทีหนึ่งโดยดีไซน์ของป้ายหนังนะครับก็จะเป็นรูปนักประดาน้ำนะครับแล้วก็กำลังว่ายเข้าหาโลโก้นะครับซึ่งโลโก้เนี่ยก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์หรือว่าจุดศูนย์รวมของพวกเรานะครับชาวไทยพาราไดด้วยกันทุกคน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในครั้งนี้นะครับเราใส่เป็นภาษาอิตาลีไว้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า Thailand นะครับในภาษาอังกฤษนะครับเราจะเขียนเป็นในภาษาอิตาลีไว้แบบนี้เลย นะครับป้ายหนังเราจะเย็บแบบบนล่างนะครับสามารถสอดเข็มขัดได้ แบบนี้ ที่กระเป๋าหลังนะครับจะมี ทั้งสองด้านนะครับกระเป๋าหลังทั้งสองด้านนะครับก็ด้านหนึ่งนะครับจะเป็นโลโก้นะครับไทยพาราไดนะครับโลโก้ไทยพาราไดนะครับเย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินฟ้าในเฉดของไทยพาราไดเลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นอาร์คซ่อนนะครับจะเป็นโลโก้ PIGERWORKS ในภาษาอังกฤษนะครับตัว PW ซึ่งเวลาใส่นะครับก็จะ fade เห็นโลโก้ของ PIGERWORKS ขึ้นมาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีความนูนแบบนี้ครับ พอ fade ปุ๊บก็จะปรากฏ โลโก้ของ PIGERWORKS เด่นชัดขึ้นมา แล้วก็สีด้ายนะครับด้ายทั้งตัวเนี่ยเราใช้สีด้ายที่เป็นเฉดน้ำตาลนะครับอ่อนๆนะครับเหมือนกับพรายน้ำของนาฬิกาวินเทจของพานาลายในอดีตเลยนะครับก็มาเป็นคอนเซปต์ในการทำย้อมสีด้ายเย็บในรุ่นนี้ นะครับสังเกตไล่ดูเห็นไหมครับเนื้อผ้าก็จะมีความสลับมีความเน็บ สวยงามมากๆมาดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ ที่ด้านหน้านะครับอยากให้เพื่อนดูวันแรกนะครับก็คือกระดุมเม็ดบน กระดุมเม็ดบนเนี่ยจะผลิตจากบรอนซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อบรอนซ์แท้เลยนะครับก็กระดุมทุกเม็ดกระดุมและ rivet ทุกเม็ดในซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นเนื้อบรอนซ์ ซึ่งทำเป็นโลโก้ของไทยพาราไดลงไปเลย ที่กระดุมเม็ดล่างก็จะเขียนว่าไทยพาราไดพร้อมโลโก้ TP ด้วยนะครับ กระดุมเม็ดล่างก็จะเป็นผลิตจากวัสดุบรอนซ์เช่นเดียวกันนะครับ มาที่ rivet นะครับ rivet ก็จะเป็นวัสดุบรอนซ์เช่นเดียวกัน แล้วที่ซ่อนอยู่หลังกระเป๋าเหรียญนะครับก็จะเป็นโลโก้ของไทยพาราไดที่จะแอบอยู่ด้านนี้ จะเห็นไหมครับ จะมีโลโก้เรากระเป๋าเราก็จะเห็นโลโก้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนตอนเราล้วงกระเป๋าก็จะเห็นโลโก้เต็มๆเป็นกิมมิคแบบนี้เลย และที่ขอบเอวนะครับก็เราจะปัก serial number นะครับของแต่ละตัวนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัวที่81ก็จะเป็น AA นะครับ 81/99 แบบนี้เลย ซึ่งแต่ละตัวก็จะ run number ต่างกันนะครับ แล้วที่ด้านหลังก็จะมี serial number อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าก็จะฝัง serial number เฉพาะของแต่ละตัวไว้ทุกจุดเลยนะครับ ก็งานก็จะเนียบมากๆนะครับ มาดูผ้ากระเป๋ากันนะครับ สำหรับผ้ากระเป๋าในรุ่นนี้นะครับ เราใช้ผ้า herringbone นะครับ หรือก้างปลานะครับ ซึ่งเป็นลายทอแบบวินเทจในยุคในอดีตนะครับ ในวงการ military ก็จะชอบใช้ผ้าในลักษณะนี้มากๆนะครับ เรานำมาใช้เป็นกิมมิคในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น herringbone นะครับ สีผ้าดิบนะครับ สีธรรมชาติเลย แล้วก็จะบอกสเปคต่างๆ ของกางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทำเป็นกิมมิคนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นสเปคต่างๆ ซึ่งเราจะทำเป็นภาษาอิตาลีนะครับสำหรับเพื่อนๆก็สามารถใช้มือถือถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สแกนจาก Google Translate ก็ได้หรือใช้ Google Translate ถ่ายรูปแล้วก็แปลได้เลย นะครับ ก็จะเป็นสเปคต่างๆ ของกางเกงยีนรุ่นนี้ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นโลโก้เดียวกันกับป้ายหนังเลยครับแบบนี้ เรียกได้ว่า detail จัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆนะครับ รวมถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ทาง PIGER WORKS นะครับ กับทางไทย Paneristi ได้ร่วมกันออกแบบขึ้นมา หวังว่ากางเกงยีนรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆที่ได้รับไปก็จะชอบกัน เดี๋ยวเราจะมีงาน GTG กันวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ไปก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันในงานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปก็หรือว่าสั่งกางเกงไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะส่งตามไปให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบรีวิวของกางเกงยีนไทย Paneristi หรือว่า PIGER WORKS X Thai Paneristi Project 3 แต่เพียงเท่านี้นะครับ พวกเราตั้งใจทำกันมาก ๆ เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ